การเมืองคือไรอะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ทำไมการเมืองถึงเป็นเรื่องใกล้ตัว
ไม่รู้
ประชาธิปไตยกินได้เหรอ
การเมืองคืออะหยัง
ไม่รู้
วันวันส.ส.เขาทำ
เจ้า
ไม่รู้ไม่รู้
ไรกันอะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ก็บอกไม่รู้ไง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองเรื่องใกล้ตัว
พอดแคสต์ที่จะมาทำให้การเมืองกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับทุกคน ผมสสเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ
ผมสสเติ้ลวรภพวิริยโรจน์ทำไมการเมืองถึงเป็นเรื่องใกล้ตัว
ถ้าอยากรู้มาติดตามฟังพวกเรากันนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเมืองเรื่องใกล้ตัว อีกครั้งนะครับ EP นี้เรามาเล่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเติ้ล
วันนี้ผมว่าชวนท่านผู้ฟัง คุยกันเรื่อง งบประมาณ
งบประมาณเพิ่งจบการอภิปรายงบ
ใช่
65 วาระหนึ่งไปสดๆร้อนๆ
ใช่ครับอาทิตย์ที่แล้วเราอาจจะพูดกันเรื่องพื้นฐานนะ 101
ครับ ครับ
วันนี้จะพูดเรื่องว่างบ65เนี่ยเขาพูดอะไรกัน
ครับแล้วก็เอาประเด็นที่เป็นไฮไลท์อ่ะสำคัญสำคัญในวาระหนึ่ง
มาเล่า มาเล่าให้ผู้ฟังฟังดีกว่า
ใช่เพราะว่าผมกับเติ้ลเชื่อว่าท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยน่าจะสงสัยนะว่าประเด็นที่เราพูดกันไปในสภาเนี่ย
ครับ
วาระหนึ่งมีประเด็นร้อนแรงน่าสนใจอะไรหลายๆอย่างเนี่ย
ครับ
พอมาในวาระสองแล้วเนี่ยในฐานะพรรคฝ่ายค้านจะขับเคลื่อนอะไรยังไงได้บ้าง
จริงๆมันมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งถามผมเลยนะ
ครับ
พูดไปแล้วได้อะไรแล้วมันจะเป็นไงต่อ ผมก็แบบคือต้องอธิบายอย่างนี้ว่า คือบางอย่างเราก็พูดไปแล้วก็เหมือนนำเสนอ
ครับ
คืออะไรเราเห็นด้วยเราก็อะไรไม่เห็นด้วยเราก็บอกส่วนใหญ่ถ้าเป็นฝ่ายค้านคือเราบอกว่าเราไม่เห็นด้วยกับอะไรแล้วมันควรจะเป็นอะไร
ครับ อืม
เขาก็ถามว่าแล้วรัฐบาลเนี่ยเขาจะเอาไปทำบ้างไหม
อืม
ผมก็บอกว่า คือในธรรมเนียมอ่ะคือถ้าเขาเห็นด้วยเขาอาจจะไปทำแต่เวลาเขาไม่บอกหรอกว่าเขามาจากเรา
อืม ใช่
ดังนั้นเนี่ยมันก็แต่ในแง่หนึ่งก็คือก็นั่นคือสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วก็คือเพื่อให้เขาไปปรับปรุงสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยที่เราไม่เห็นด้วยเนี่ยให้มันดีขึ้น
ครับ ใช่ อืม
แต่จริงๆผมก็บอกว่าแล้วถ้าอย่างนั้นฝ่ายค้านจะมาพูดกันทำไม
อืม
ผมก็อธิบายว่า มันก็เหมือนกับเป็นการพูดกับประชาชนทางหนึ่งด้วย
ครับ
ว่าเฮ้ยเราไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่รัฐบาลทำจัดสรรงบเนี่ยแบบนี้นะ
อืม
1 2 3 4 ตัดงบสวัสดิการเนี่ยเพิ่มงบ
อืม
กลาโหมหรืออะไรเนี่ย
ครับ
เราไม่เห็นด้วยถ้าเป็นเราเราจะจัดสรรยังไง
อืม ครับ
ทีนี้ก็ไปวัดกันเหมือนเดิมก็คือไปวัดกันที่เลือกตั้งครั้งหน้า
ครับ
ถ้าคุณเห็นด้วยกับสิ่งที่รัฐบาลทำคุณก็เลือกพรรครัฐบาล
อืม อืม
ถ้าคุณไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่พรรครัฐบาลทำคุณก็เลือกพรรคฝ่ายค้าน
อืม อืม
เท่านั้นเองผมก็อธิบายอย่างนี้
ครับ ก็จริงๆอาจจะลองยกตัวอย่างสั้นๆก่อนเข้าประเด็นเนื้อหาสาระที่สสพรรคก้าวไกลได้อภิปรายในวาระหนึ่งนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นที่เติ้ลบอกว่าเราพูดไปแล้วเขาได้ปรับปรุงได้ทำนะ
ครับ
ก็คือในงบจากตอนที่ปี63เนี่ยเรามีการพูดถึงเรื่องเงินนอกงบประมาณ เล่มงบ63ก็มีการต้องบอกก่อนงบ62เราพูดงบเล่มงบ 63เนี่ยมีการเติมในส่วนของเงินนอกงบประมาณเข้ามา
ครับ ว่าแต่ละกระทรวงแต่ละเนี่ยมีงบประมาณเท่าไหร่นะครับบางคืออาจจะเล่าอีกหน่อย
ใช่
เงินนอกงบประมาณอ่ะ
อืม
คืออะไรอ่ะพี่เท้งลองขยายหน่อย
อืม ครับก็คือในระบบ งบประมาณแผ่นดินเนี่ยครับที่เราบอกว่า 3.3 ล้านล้าน 3.1 ล้านล้านเนี่ยมันคือเป็นงบประมาณในระบบก็คือผ่านพรบพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ครับ ครับ
นะครับส่วนใหญ่มันก็คือมาจากภาษีที่รัฐจัดเก็บได้
ครับ
บวกกับส่วนที่รัฐบาลกู้เพื่อชดเชยงานการขาดดุลเนี่ยมาใช้จ่าย
ครับ
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเงินก้อนใหญ่ๆที่หน่วยงานของรัฐเอาไปใช้จ่ายจริงๆเนี่ยมีเยอะกว่านี้เยอะก็คือส่วนของเงินนอกงบประมาณ
อืม
ที่สภาเรามองไม่เห็น
อืม
นะครับเราก็เลยตั้งข้อสังเกตกันตั้งแต่ในปี 62 ว่าเฮ้ยคุณจะต้องมีการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเงินนอกงบประมาณให้กับสสรู้ด้วยนะ
ครับ ครับ
เราจะได้รู้ว่าหน่วยงานเหล่านี้เขามีเงินในมือจริงๆเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าคุณมีเงินในมือนอกงบประมาณที่อยู่นอกสายตาเราเนี่ยเยอะแล้วยังมาของงบเราอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ คือเงินนอกงบคือเงินที่หน่วยงานบางหน่วยงานเขาหาได้เอง
หาได้เอง
แล้วไม่บางทีมีกฎหมายว่าไม่ต้องส่งคืนก็คือเพื่อใช้จัดการภายใน
อืม ครับ
ตัวอย่างที่เห็นง่ายๆอย่างที่อาจจะ make sense หน่อยก็คืออย่างโรงพยาบาล
อืม
เขาก็หารายได้ได้เองแต่รายได้นั้นก็มาเพื่อใช้
อืม
ค่าใช้จ่ายภายในโรงพยาบาล
ครับ
อันนี้พอเข้าใจได้
อืม
แต่มันมีอีกหลายอีกเยอะนะ
สนามกอล์ฟสนามมวย
อ่าไม่ไอ้พวกนั้นไม่อยู่ในเงินนอกงบมันคือเงินคือนอกของนอกงบประมาณเข้าไปอีกทีนึง
เออ เออ
ถ้าเป็นเรื่องกลาโหมนะอันนี้
เออ
อาการหนักเลย
ครับ
คือเงินนอกงบประมาณของกลาโหมเนี่ยจะเป็นแต่โรงพยาบาล
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นธุรกิจอื่นๆเนี่ยอันนี้คือไม่อยู่เลย
อืม อืม
ผมก็ทุกวันนี้ก็พรรคเราก็พยายามไฟอยู่แล้วมันไปอยู่ไหนคือเขาก็บอกเหมือนกับใช้เป็นสวัสดิการภายในที่
ครับ เออ
แต่ไม่ report เนี่ยคือพอมันไม่เปิดเผยทุกอย่างมันไม่โปร่งใสเนี่ย
ครับ อืม
มันก็ชวนให้ตั้งคำถามว่าเอ้ยทำไมแล้วทำไมกระทรวงนี้ถึงได้มีอภิสิทธิ์
อืม อืม
ขนาดนี้แค่กระทรวงเดียวนะครับกระทรวงอื่นไม่เป็นอย่างนี้
อืม อืม ครับ
ก็น่าสนใจไหมว่าทำไม
เออ อืม
กระทรวงนี้ถึงมีอภิสิทธิ์ขนาดนี้
ครับแล้วก็ในปีถัดมาก็มีอาจารย์สุรเชษฐ์
ครับ
ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของ รายจ่ายประจำรายจ่ายลงทุน
ครับ
ที่มันไม่แสดงมันไม่ชัดเจนว่าตกลงแล้วอะไรนับเป็นรายจ่ายลงทุนรายจ่ายประจำเพราะจริงๆในกฎหมายเนี่ยเขามีการกำหนดไว้
อืม ครับ
ว่ารายจ่ายลงทุนจะต้องไม่น้อยกว่า 20%
จ้า
นะครับทีนี้เนี่ยก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่งบประมาณในปีนี้ นะครับในปี 65 นี้มีการเพิ่ม section ของการแสดงยอดรายจ่ายประจำกับรายจ่ายลงทุนเอาไว้ในเล่มงบเพิ่มขึ้นมาอีกอันนี้ก็เป็น2ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่สำนักงบเขายอมปรับปรุงตามข้อสังเกตเรา
อ่า ครับ ครับ
นะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายอย่าง
แต่ที่ <laughs> มีอีกเยอะ
ที่พูดมาแล้วปีแล้วปีเล่าเขาก็ไม่ทำ
อ่า
นะครับก็อย่างเช่นเรื่องของการแบบทำให้มันเป็น machine readable format อะ
Excel อ่ะ
Excel อะพูดง่ายๆนะครับยังไม่ได้
ก็ยังไม่ได้นะ
ครับโอเคงั้นก็ยกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆไปแล้วว่าเราพูดแล้วได้อะไร
ครับ
นะมาสู่เนื้อหาสาระของวาระหนึ่ง
อ่า
ที่ก้าวไกลได้พูดกันในสภาไปบ้างดีกว่า
ครับ
แล้วเราจะพยายามลิงก์ให้ทุกท่านเห็นว่าสิ่งที่เราพูดในสภาในวาระหนึ่ง มันจะไปต่อยอดในวาระสองยังไง
ครับ
นะครับเราจะไปขับเคลื่อนผลักดันประเด็นต่างๆเหล่านี้กันต่อกันได้อย่างไร
ครับ
นะเดี๋ยวให้เติ้ลเปิดก่อนดีกว่าครับท่านผู้ฟัง เอาเรื่องอะไรก่อนดี
ก็ ถ้าเริ่มจริงๆมันธีมหนึ่งที่เราพยายามสื่อสารว่า คือจัดสรรงบเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่า คือมันไม่ใช่ว่าแค่ตัดถือว่าตัดงบ
อืม
แล้วจบ
อืม
หรือว่าแบบว่าอันนี้งบนี้ คืออย่างยกตัวอย่างแล้วกันที่รัฐบาลเขาจะพูดตลอดว่างบกลาโหมเขาก็ลง
อืม
แต่ว่าคือมันก็ต้องมาคำนวณว่าเฮ้ยแล้วจังหวะนี้คุณควรจะจัดสรรอะไรในเมื่องบสาธารณสุขอะกลับเป็นว่าลงคือถูกตัดอีก
ครับ ลงเยอะกว่า
ทั้งที่จริงนี่มันสภาวะแบบนี่เรากำลังสู้กับเชื้อโรคใช่ไหม
<chuckles> เออ ใช่
ใครๆก็รู้ว่าแต่ว่ากลายเป็นว่างบทั้งกระทรวงสาธารณสุข
อืม
ทั้งงบบัตรทอง
อืม
ถูกตัดหมด
งบบัตรทองก็คือ
กรมควบคุม โรคก็ถูกตัด
ถูกตัด
ก็เป็นที่น่าแปลกใจว่าอ้าวแล้ว
เออ
นี่คือเรากำลังเจอกับวิกฤตอะไรนะ
เออ
อะไรแบบนี้ครับ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเขาก็บอกว่างบกลาโหมเนี่ยก็ถูกตัด
อืม
แต่ว่าถ้าเราไปดูข้างในกันไปว่างบที่งบแบบกำลังพล
อืม
คือเหมือนกับจำนวนทหารเนี่ยเขาไม่ได้ปรับตรงนี้เลยคือเขาไม่เปลี่ยนที่โครงสร้างอะไรตรงนี้เลย
อืม อืม จริงๆแล้วเพิ่มด้วยซ้ำนะงบบุคลากรของกองทัพต้องบอกว่าปีนี้เพิ่มนะครับ
ใช่ ใช่ซึ่งเราก็เลยบอกว่าอันนี้คือการจัดสรรงบแบบ
อืม
คือ
อืม
มันพ้นยุคสมัยสงครามเย็นอะไรไปแล้ว
ที่ต้องใช้คนมากๆอ่ะ
ที่ต้องใช้คนมารบกันเอาง่ายๆมันควรจะแบบถ้าคุณจะลงทุนในสมรรถนะอาวุธอะไรเนี่ยก็
เออ ครับ
จริงๆช่วงนี้อาจจะไม่เหมาะด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าพูดถึงระยะยาวเนี่ยความมั่นคงมันวัดกันที่
อืม อืม
แสนยานุภาพตรงนี้มันไม่ได้ที่จำนวนกำลังพล
อืม ครับ
นะครับหรือถ้าอย่างงบสาธารณสุขที่ถูกตัดเนี่ยอันนี้เมื่อก่อนเข้ารายการผมก็เพิ่งดู
อืม
จริงๆก็ฟังในประชุมนั่นแหละหนึ่งน่าสนใจมาก
อืม
งบบัตรทองเนี่ยก็คืองบ
อืม
สาธารณสุขประกันสุขภาพทั่วหน้าของเราทุกคนเนี่ย
ครับ
ถูกตัดไป 2,000 ล้าน กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
อืม
4,000 ล้าน
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเป็นค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการเนี่ย
อืม
เท่าเดิม
<chuckles>
แปลกไหม
อืม
น่าคิดนะ
คือต้องออกตัวอย่างนี้ก่อนนะเราไม่ได้กำลังจะบอกว่าข้าราชการเอาเปรียบประชาชนไม่ใช่นะฮะสิ่งที่เรากำลังวิพากษ์วิจารณ์คือการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาล
การจัดสรรงบแบบนี้ว่า
มันสะท้อนให้เห็นแนวคิดใช่ไหมอืม
ซึ่งก็อาจจะไปสอดคล้องกับที่ท่านนายกเขาก็พยายามอธิบายว่า ก็เขาก็จัดสรรตามที่หน่วยงานเขาเสนอตามเป็นขั้นเป็นตอนมา
อืม
ซึ่งอันนี้ทางรองหัวหน้าพรรคเราคุณสิริกัญญาก็บอกว่าถ้าอย่างนี้เราจะมีนายกทำไม
อืม เออ <chuckles> คือสิ่งที่เราต้องการจากนักการเมืองในฐานะผู้นำหรือผู้บริหารประเทศคือคุณต้องกล้าทุบโต๊ะ
ใช่ ใช่ ใช่
สั่งข้าราชการว่าไม่ได้เราเป็น
ว่าจัดสรรอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้เออ
ในสถานการณ์แบบนี้ว่าคุณอย่างที่บอกงบบัตรทองมันมีแต่เพิ่มด้วยซ้ำ
ครับ
นี่เป็นผมว่าปีแรกเลยแหละ
อืม
อันนี้ผมถ้าให้ผมพูดเลยนะผมมั่นใจว่านี่เป็นปีแรกที่งบบัตรทองเนี่ยลดลง
อืม อืม จริงๆ เรื่องนี้อยากจะให้ท่านผู้ฟังนะครับตามไปชมสสมดนะครับคุณวันวิภาอภิปรายไว้พอดีช่วงที่แกอภิปรายไว้ในสภาเนี่ยติดเรื่องของข่าวพระราชสำนักมาชนพอดีมันเลยไม่ได้ออกอากาศสด
ครับ ครับ ครับ
อยากจะเชิญชวนให้ไปฟังย้อนหลัง
อืม
ซึ่งแกก็พูดไว้ประเด็นหนึ่งน่าสนใจนะเขาบอกว่าในช่วงยุคโควิดเนี่ย คนมีแต่จะตกงาน พอยิ่งตกงานมากขึ้นเรื่อยๆคนก็ทยอยออกจากระบบประกันสังคมมากขึ้นเรื่อยๆเพราะนั้นคนจะต้องมาพึ่งพิงระบบ
ถูกครับ ใช่ บัตรทองเนี่ยแหละ
บัตรทองนี่แหละแต่ระบบบัตรทองนั้นปรับถูกปรับลด
ใช
ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ
่
นะครับ
จริงๆงบสวัสดิการเนี่ยทางพรรคก็มีรวบรวมตัวเลขมานะ
อืม
สวัสดิการประชาชนเนี่ยหายไปทั้งหมด 36,000 ล้าน
36,000 ล้าน
เยอะไหม
ครับ
ลบ 10%
อืม
คือจริงๆจริงๆงบประจำปีเนี่ยลงไปประมาณ 6% ก็คือเยอะกว่า
6% เยอะกว่าค่าเฉลี่ยของงบทั้งปี
ค่าเฉลี่ยอีกนะครับ
ก็แปลกๆนะ
ก็แปลกๆว่าจริงๆมันอยู่ที่ว่าวิธีคิดว่าเขาให้ความสำคัญกับอะไร
แต่ในขณะที่ท่านผู้ฟังน่าจะทราบข่าวอยู่แล้วว่าเรือดำน้ำยังอยู่
ยังอยู่
<laughs> ซึ่งเรือดำน้ำนี่เดี๋ยวจะลิงก์ให้ฟังว่าในวาระ2เนี่ยก็คือมันจะไปอยู่ในเรื่องของอนุครุภัณฑ์
ครับ
ใช่ไหมครับต้องย้อนกลับมานี้ก่อนเดี๋ยวท่านผู้ฟังอาจจะหลงในวาระ2เนี่ยมันจะมีกรรมาธิการชุดใหญ่
ครับ
ที่แต่งตั้งไปแล้วนะฮะแล้วก็ในชุดใหญ่เนี่ยเดี๋ยวจะมีแต่งตั้งชุดเล็กก็คืออนุกรรมาธิการ
ครับ
นะครับเพื่อมาพิจารณาเป็น ประเด็นเป็นประเด็น
ครับ
นะครับอย่างเช่นมันก็จะมี อนุของห้องจับฉ่ายห้องจับฉ่ายก็หมายถึงว่าพวกจัดอบรมสัมมนางบจิปาถะ
ครับ
นะครับมีห้องท้องถิ่น ใช่ไหมแล้วก็มีห้องครุภัณฑ์พวกอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างนี้หมดเลย
ครับ
รวมกับไอ้พวกงบไอทีใช่ไหมครับแล้วก็มีก่อสร้าง
ครับ งบก่อสร้าง
ก่อสร้างนี่อาจารย์สุรเชษฐ์น่าจะจองเนาะ <laughs> นะครับแล้วก็มีพวกเกี่ยวกับห้องกองทุนแล้วก็ข้อสังเกต
ครับ
ใช่ไหม
ครับแล้วก็มีงบปีแล้วเป็นงบบูแต่ว่าจริงๆจริงๆแต่ละห้องแต่ละปีมันแล้วแต่ตกลงกัน
งบบู จริงๆมีห้องการศึกษาด้วยป่ะ
ครับ
นะครับ
มีห้องการศึกษาด้วย
ใช่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะไล่เรียงประเด็นแบบนี้ครับว่าแต่ละที่สสแต่ละคนอภิปรายไว้ในวาระหนึ่งประเด็นของพวกเขามันจะส่งต่อไปที่อนุห้องไหน
ใช่ครับ
เนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้พยายามให้ไกด์ไลน์กับท่านผู้ฟังว่าเดี๋ยวในวาระ2เนี่ยติดตามประเด็นเหล่านี้ต่างๆต่อไป นะครับ นอกเหนือจากประเด็นของ ที่พี่มดได้พูดไว้เกี่ยวกับสวัสดิการถูกตัดแล้วจริงๆเติ้ลเองก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของงบ SME ด้วยป่ะครับ
ใช่ครับ
ลองแชร์ให้ท่านผู้ฟังฟังนิดนึงได้ไหม
คือผมพูดว่างบ SME เราเนี่ยจริงๆมันก็น้อยอยู่แล้วนะเขาก็ยังก็ตัดหมด
อืม อืม
นะครับอย่างแต่ผมพูดในประเด็นที่ว่าไอ้ที่น่าสนใจจริงๆก้อนสำคัญเนี่ยอย่างงบบสย
ครับ
คือผมมองว่า ในมุม SME เลยนะ
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทำไงให้เขาเข้าถึงเงินกู้ในระบบ
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
ซึ่งไอ้บสยเนี่ยเป็นกลไกสำคัญมากๆ
อืม
เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับ เป็นภาครัฐที่ไปชดเชย ค้ำประกัน SME ให้กับธนาคาร
ครับ
และในธนาคารเขาถึงจะกล้าปล่อยกู้ให้ SME
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
พอเขาตัดตรงนี้ไปก็เท่ากับว่าธนาคารเนี่ย คือก็จะมีความเสี่ยงที่จะปล่อยกู้ให้ SME
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเราก็พูดมาตลอดตั้งแต่ซอฟท์โลนตั้งแต่รอบปีที่แล้วจนถึงปีนี้แล้วว่าที่คุณจะออกมากี่วงเงิน 500,000 ล้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ถ้าคุณไม่ค้ำประกันชดเชยความเสี่ยงตรงนี้เนี่ย
อืม
แบงก์ก็ไม่ปล่อย
อืม
ในการตัดงบก็คือเหมือนก็บอกว่าอย่ากู้ในระบบเลยไปกู้นอกระบบ อะไรแบบเนี้ยซึ่ง ผมไปดูตอนอภิปรายหนึ่งผมก็ไปดูตัวเลขหนึ่งน่าสนใจคือ
ครับ
ปีที่แล้วในวิกฤตเนี่ยแต่กลายเป็นว่ากลุ่มทุนใหญ่เนี่ย
อืม
วงเงินสินเชื่อเกิน500ล้านเนี่ย
อืม
ได้กู้เพิ่มขึ้นเนี่ย 13% นะ
อืมอืม ทุนใหญ่ได้เพิ่มกู้อืม
แต่ ใช่แต่ SME เนี่ยก็คือวงเงินต่ำกว่า500เนี่ย กู้ลดลงเนี่ย6%
เออ
ถ้าไม่รวม soft loan ถ้ารวม soft loan ก็คือ-3
แล้ว
พูดง่ายคือค่าแต่เป็นแล้วก็เป็นแบบเนี้ย4 ปีละ
อื้อฮือ
คือไม่ใช่ปีแรกนะ
ครับ
นั่นหมายความว่าอะไรคือ SME เนี่ยเข้าถึงในระบบน้อยลงเรื่อยๆ
อืม
แต่ทุนใหญ่เนี่ยกู้ได้มากขึ้นเรื่อยๆผมก็ไปทันบอกว่าพูดทันว่าถ้ามันมองมุมกลับอะ
อืม ครับ
เราแบบไปเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะของ สินเชื่อขนาดใหญ่
อืม อืม
เอามาสำหรับบสยเลย
อืม
เพื่อบสยก็ไปสุดท้ายก็ไปช่วย SME อะไรก็คือไปช่วยอุดหนุนให้ธนาคารแล้วก็ไปกู้ให้
อืม
SME
อืม
ผมว่าแค่เปลี่ยนวิธีคิดแบบเนี้ย
อืม
ผมว่า SME มันจะดีขึ้น
มีไอเดียหนึ่งตอนที่เติ้ลอภิปรายวาระหนึ่งในสภาผมนั่งฟังอยู่แล้วผมว่าน่าสนใจมากนะก็คือเรื่องของสัดส่วนที่รัฐจะไป subsidize ก็คือไปเขาเรียกว่าอะไรไปชดเชยกรณีที่แบบถ้ามันเป็น
ครับ
default loan หรือว่าเป็นหนี้เสีย
ใช่
ใช่ไหมของญี่ปุ่นเติ้ลบอกว่าเขา subsidize ให้ 100% ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมขอแต่ของไทยมันสัดส่วนมัน
40
40ก็คือยังไม่จูงใจให้
คือมันอยู่ที่วิธีคือ
อืม
มันอยู่ที่วิธีคิดอะไรไง
อืม
ว่าของญี่ปุ่นคือเขาต้องการเพื่อมั่นใจว่าเฮ้ยธนาคารต้องกล้าปล่อยกู้ให้
อืม
SME คือช่วย SME ไปก่อน
ครับ
ให้มีสภาพคล่องให้รอด
อืม
แต่ของไทยก็เหมือนกับว่าธนาคารก็ไปดูเอาเฉพาะคนดีๆแล้ว
อืม
<laughs> เอาเฉพาะที่แบบลูกค้าดีๆเกรด
อืม
คุณภาพหน่อยนะอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันกลายเป็นว่าอ้าวคุณไม่ได้ต้องการช่วยทุกคนในวิกฤตเนี้ย
ใช่
ทั้งที่คนเหล่านี้มันยังไม่ได้ผิดอะไรจากวิกฤตนี้อะไรเงี้ย
ครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในธุรกิจที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้มีสินทรัพย์ไม่ได้มี asset ที่จะไปค้ำประกันเงินกู้อ่ะใช่ไหมอย่างเช่นพวกธุรกิจร้านอาหารอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ใช่
สินทรัพย์ก็คืออะไรอ่ะกระทะหม้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมตะหลิวใช่ไหมแต่ว่าเขาต้องการความช่วยเหลือนะตอนนี้มากที่สุดเพราะว่ามันกระทบกับเรื่องของวิกฤตโควิดเข้ามานะครับก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่คิดว่าในวาระ2นี้ไม่แน่ใจเติ้ลพอจะทราบไหมครับว่าไอ้ตัว
ครับ
งบบสยงบไอ้ที่เกี่ยวกับ SME เนี่ยมันจะไปอยู่ในห้องไหน
อยู่ในงบก็มันจะเป็นคุรุภัณฑ์กับกองทุน
ครุภัณฑ์กับกองทุน
คุรุภัณฑ์กองทุนรัฐวิสาหกิจอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
ครับ
ครับ แล้วก็มีประเด็นที่น่าจะเผ็ดร้อนนะเกี่ยวกับข้องกับที่พี่เบญจาสสเบญจาได้อภิปรายไว้
ครับ อืม
ใช่ไหมครับจริงๆข้อเสนอของสสเบญจาเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะ
ครับ
ก็คือเรื่องของการที่ควรจะตั้งแผนบูรณาการขึ้นมา
อ่า ครับ
เนาะเกี่ยวกับงบประมาณที่ใช้ในเกี่ยวกับ สถาบันกษัตริย์อะ
ครับ
พูดง่ายๆคือปัจจุบันเราต้องเรียนตามอย่างนี้ตามตรงก่อนนะว่างบสถาบันมันแยก2ส่วน ส่วนที่เราค่อนข้าง พุ่งเป้าแล้วก็คิดว่าควรจะเอามารวบรวมเป็นแผนบูเนี่ยก็คืองบที่มันกระจายอยู่ตามหน่วยงานหรือกระทรวงต่างๆ
ครับ
พูดง่ายคืองบจัดซุ้มเทิดพระเกียรติงบอะไรต่างๆนานาเนี่ย
ครับ
ที่เป็นงบเทิดทูนปัจจุบันเนี่ย ที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้ามีการตั้งงบแบบนี้มาคือไม่มีใครกล้าแตะ
ครับ
ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นโครงการหรืออะไรที่พูดง่ายคือถ้าเราจะพูดแบบว่า แบบยุติธรรมหน่อยนะมันไม่ได้เป็นงบประมาณอะไรที่แบบทางสถาบันเขาไปเกี่ยวข้องโดยตรงอ่ะเขาไม่ได้ขับเคลื่อนเองแต่มันเป็นงบประมาณที่หน่วยงานต่างๆเนี่ย
ครับ
หน่วยงานภาครัฐต่างๆเขาเสนอกันขึ้นมา
ใช่แล้วพยายามแปะป้าย
ใช่ไหม แล้วก็แปะป้ายพอแปะป้ายไปไม่มีใครกล้าแตะ
ครับ
ใช่ไหมเราก็เลยคิดแล้วมันซ้ำซ้อนเยอะด้วยนะ
ครับ
ต่างคนต่างไปจัดซุ้มต่างคนต่างไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ละโคบางโครงการเนี่ยก็คือเป็นพระราชดำริจริงแต่ว่าเหมือนกับ20-30% 20-30 ปีที่แล้ว
อืม อืม
ซึ่งบริบทมันไม่เหมือนแล้ว
อืม
แล้วเนี่ยวันนี้คุณเอาพระราชดำริเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ติดป้ายเนี่ย
ครับ
มันทำให้คือมันก็เลยเหมือนกับเอ้ยคุณกำลังใช้งบอย่างถูกต้องหรือเปล่า
อืม อืม
อันเนี้ยเป็นประเด็นที่สสเบญจาพยายามพูดว่าถ้าเราทำเป็นงบบูรณาการร่วมกันเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีหน่วยงานมาดูแลเฉพาะเลย
เฉพาะเลย
มันจะดีกว่ามากมันป้องกันคนข้าราชการที่มาแอบอ้างตรงนี้
ใช่ ครับ
นะครับผมว่านี่สำคัญ
อืม ครับ
แต่จริงๆถ้าอยากให้ก็อยากเชิญชวนทุกคนลองไปฟังกันดู
อืมครับ แล้วก็มีในส่วนของที่จริงๆอาจารย์สุรเชษฐ์นะก็พูดไว้ผมว่ายังน่าสนใจแต่แกพูดทุกปีนะ
ครับ
<laughs> งบมือใครยาวสาวได้สาวเอา
ครับ
เนาะเป็นยังไงเติ้ลอาจารย์เชษฐ์พูดไว้ยังไงบ้าง
คืออย่างที่บอกพอมันเป็นระบบราชการรวมศูนย์เนี่ยก็คือ
อืม
เม็ดจะเรียกว่าเม็ดเงิน80 บาทแล้วกัน
ครับ
อยู่ที่คนที่กรุงเทพเนี่ยนั่งอยู่กรุงเทพเป็นคนคิด
อืม อืม
ว่าจะเอาไปลงจังหวัดไหนหรือลงโครงการอะไร
อืม อืม
ดังนั้นมันก็เลยเหมือนใครจังหวัดไหนเส้นใหญ่หน่อย
อืม
ก็เอางบลงได้เยอะหน่อย
อืม
ซึ่งมันกลายเป็นว่า บางมันก็เท่ากับอะไรก็คือมีจังหวัดที่เส้นใหญ่กับจังหวัดที่เส้นเล็ก
อืม
จังหวัดที่เส้นเล็กคือจังหวัดที่ก็คือเหมือนกับได้น้อยอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็เลยเป็นอย่างนั้นไปมันคือการ เอาเปรียบ
ครับ
ซึ่งประเทศไทยก็อยู่ในแบบนั้นแล้วก็กลายเป็นว่าส่วนใหญ่เงินลงทุนทั้งหมดก็ไปลงกับถนนอีก
อืม อืม
ก็คือตัดถนนมันง่าย
อืม
แล้วก็มีเขาแน่นอนทุกคนก็รู้กันว่ามีช่องทาง
อืม
รับผลประโยชน์เยอะ
อืม
ครับมันก็เลยเป็นภาพวนลูปเงี้ยว่า มือขยาสาวได้สาวเอาแล้วก็ลงแต่ถนน
อืม อืม
ถูกไหมครับ
จริงๆเรื่องนี้พี่ใหม่เองก็มีพูดออกรายการหลายรอบนะผมว่าน่าสนใจนะคือคำว่านิยามของคำว่ารายจ่ายลงทุนหรืองบลงทุนเนี่ย
ครับ
คือหลายๆอย่างเนี่ยไอการที่รัฐจะเอาไปลงในแบบ R&D หรือไปลงใน Human Capital ก็คือไปลงทุนมนุษย์นะครับ
ครับ
ไปฝึกสอนให้เขามี skill มีทักษะมีศักยภาพไปทำทุนวิจัยอะไรใหม่ๆเนี่ยในอุตสาหกรรมแห่งอนาคตเนี่ย บางทีในเอกสารเล่มงบมันเห็นเป็นงบดำเนินงานหรือรายจ่ายประจำอะ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันบางอย่างอย่างเช่นไปซื้อคอมพิวเตอร์โต๊ะทำงานไปสร้างอาคารมันถูกมองเป็นงบลงทุนแต่มันไม่ได้ก่อให้เกิดผลประโยชน์กับเศรษฐกิจในอนาคตใช่ไหมอย่างกรณีตัดถนนอย่างเงี้ยก็เหมือนกันคือเราไม่ได้กำลังจะบอกว่าเฮ้ยเราไม่ให้ตัดเลยนะแต่มันไม่ใช่ไงมันกลายเป็นว่าระบบคิดคือคิดอะไรไม่ออกคิดง่ายก็ไปลงกับถนนแล้วอย่างที่เติ้ลเขาบอกว่ามันก็เป็นช่องทางที่แบบมันทำมาหากินได้ง่ายอะไรเงี้ยมันก็เลยออกไปทางนั้นหมดนะฮะซึ่งจริงๆตัวผมเองเนี่ยก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของ เครื่องยนต์เศรษฐกิจใหม่เหมือนกันนะ
อืม
คือสิ่งที่เราอยากเห็นเนี่ย คือถ้าเรามีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์เนี่ยเขาก็จะต้องเริ่มเล็งเห็นแล้วว่าช่วงงบลงทุนเนี่ยงบประมาณที่มันมีจำกัดเนี่ยเขาควรจะเอาไปลงอะไรเพื่อที่แบบพอยุคหลังโควิดเนี่ย มันจะได้เกิดเศรษฐกิจใหม่ๆ ในประเทศอะนะครับมันก็จะได้มีทางออกให้กับประชาชน
ครับ ครับ
นะครับอย่างที่ผมมีการอภิปรายไว้ก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของ Future Food
อืมยังไงพี่
คือผมต้องเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้ก่อนนะครับก็คือ ผมเชื่อว่าอย่างนึงเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยสิ่งที่ดีก็คือแต่ไหนแต่ไรเรื่องของ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวน้ำท่าอุดมสมบูรณ์เราเป็นประเทศเกษตรกรรมมาก่อนแต่ก่อนเราภาคภูมิใจถูกไหม แต่ว่าผมต้องบอกก่อนว่าอย่างเรื่องของระบบการทำปศุสัตว์เลยก็ตามเนี่ยถ้าทุกท่านให้เป็นเชิงอัดเดี๋ยวอาจจะให้ทุกท่านไปศึกษาต่อนะครับระบบการปศุสัตว์เนี่ยมันเป็นระบบการผลิตเนื้อสัตว์ที่มันขาดประสิทธิภาพอย่างแรงนะ คำว่าการขาดประสิทธิภาพเนี่ยหมายถึงว่าทุกวันนี้เราใช้ทรัพยากรอะไรต่างๆมากมายเข้าไปไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารสัตว์ให้ยาปฏิชีวนะสัตว์หรืออะไรต่างๆเนี่ยเพื่อทำให้สัตว์มัน เร่งอ้วนเร่งโตทนต่อโรค
ครับ
แต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันผลิตเนื้อสัตว์ได้ขาดประสิทธิภาพมากผมมีการยกตัวอย่างในสภาผมยกตัวอย่างอย่างเช่นบอกว่าท่านผู้ฟังทราบไหมครับทุกวันนี้1
อืม
ใน 3ของพื้นที่เกษตรกรรมทั่วโลก
อืม
เสียไปเพื่อ เอาอาหารที่เป็นในรูปแบบของธัญพืชอะ
คือไปปลูกเป็นอาหารสัตว์
ไปป้อนให้กับสัตว์
อ๋อ
1 ใน 3ของเกษตรกรรมทั้งโลกนะทุกวันนี้
อ่าอ่าก็คือ2 ใน 3ปลูกคนเลี้ยงคน1 ใน 3ปลูกเลี้ยงสัตว์
ใช่แล้วในสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ยอย่างเรื่องของยาปฏิชีวนะ
ครับ
80 เข็มจาก100เข็ม ทุกๆ80เข็มจากทุกๆ100เข็มเอาไปฉีดให้กับสัตว์ไม่ได้ฉีดให้กับคนนะ
อืม
เนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วเฮ้ยบางอย่างผมไปเห็นข้อมูลพวกนี้ผมก็ทำไมมันดูไม่
อืม
make sense เราก็เพิ่งรู้ข้อมูลเหล่านี้ต่างๆมาไม่นานมานี้เหมือนกันนะ
แต่จริงผมก็คิดว่าไอ้แล้วที่เรามาเอามากินเนี่ย
อืม
<chuckles> สุดท้ายมันก็คือกลับมาที่เรากินใช่ไหม
มันก็ได้ ใช่มันก็ได้รับมาหมดนะฮะ
<chuckles>
แล้วที่มันอีกตัวเลขหนึ่งที่น่าตกใจก็คือเรื่องของภาวะโลกร้อน
ครับ
นะครับคืออย่างพวกการปศุสัตว์เนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าแบบเวลาเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมันก็จะมีพวกก๊าซมีเทนตดวัวตดควายออกมา
ครับ
รวมถึงกระบวนการการผลิตเนื้อสัตว์ทั้งหมดที่รวมว่าปลูกพืชทั้งหมดเพื่อเอาไปป้อนให้กับสัตว์ทั้งต่างๆตลอดทั้งกระบวนการการผลิตเนื้อสัตว์เนี่ยครับ ถ้ารวมก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดรวมกันเนี่ยในระบบปศุสัตว์มากกว่าก๊าซเรือนกระจกที่ถูกปล่อยออกมาจากยานพาหนะทุกชนิดบนโลกใบนี้รวมกันอีกนะ
อืมอืม
เราอาจจะคิดว่าโลกร้อนเพราะว่าเราใช้
พอรถเยอะ
เพราะรถเยอะใช้เครื่องยนต์สันดาปเปล่านะ
พอเราเลี้ยงสัตว์เยอะ
เราเลี้ยงสัตว์เยอะอันนี้เรื่องจริงนะฮะ
อ่า
นะครับมันก็เลยมีคนที่เขาเริ่มคิดจริงๆเราต้องปฏิวัติวิธีการผลิตเนื้อสัตว์ใหม่
ครับ
นะครับต่างประเทศจริงๆตอนนี้เขาทำกันไปไกลแล้ว plant based meat เนี่ยคือระยะใกล้คือเนื้อสัตว์ที่ทำมาจากพืช
อืม
แต่ไกลกว่านั้นอีกหน่อยคือเขาเรียกว่า culture meat culture meat เนี่ยก็คือหมายถึงว่าเอา stem cell ของสัตว์เนี่ยไปเพาะเลี้ยงใน lab
อ๋อก็คือเอาสเต็มเซลล์จากสัตว์เนี่ยไปเพาะเพื่อขยายเซลล์ต่อ
ใช่ ใช่ให้เป็นชิ้นเนื้อ
ให้เป็นชิ้นเนื้อซึ่งนี่คือชิ้นเนื้อนี่มาจากสเต็มเซลล์ของสัตว์นั่นแหละ
ใช่ ใช่ซึ่งตอนนี้เขามีการทำ blind test เรียบร้อยแล้วนะฮะคือเอาไปแบบเป็นทำเป็นเบอร์เกอร์อ่ะคือความเป็นเบอร์เกอร์มันเป็นเนื้อบดไง
อืม ครับ ครับ
พอมันเป็นเนื้อบดเนี่ยมันก็ง่ายหน่อยใช่ไหมครับซึ่งเขามีการทำ blind test ขึ้นมาเนี่ยก็คือให้เชฟชั้นนำของโลกเนี่ยไปทำเบอร์เกอร์จริงๆ
ครับ อืมก็
แล้วก็ไม่ให้คนที่มาชิมเนี่ยรู้นะว่าเนี่ยคือ culture meat
ครับแยกไม่ออก
คนแยกไม่ออกคือมันเริ่มเหมือนจริงมากขึ้นเรื่อยๆแต่ตอนนี้มันอยู่ที่ว่าเรื่องของกระบวนการอะไรมันยังแพงอยู่
อืม ครับ ครับ
นะครับก็รอที่วันหนึ่งมันได้ economy of scale คือมันเริ่มถูกลงถูกลงเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
ผมว่าวงการปศุสัตว์เนี่ยถูก disrupt แน่นอน
อืม
แล้วมันที่น่าห่วงก็คือในประเทศเราเนี่ย ถ้าเรา
เยอะนะ เกษตรกรเยอะนะ
ใช่คือถ้าเราไม่รีบ invest นะตั้งแต่ตอนนี้ไม่เรียกเตรียมตัวนะตั้งแต่ตอนนี้ก็มีความเสี่ยง
ครับ ครับ ซึ่งหมายว่าการจะเกิดอุตสาหกรรมนั้นมันจำเป็นต้องใช้งบประมาณภาครัฐนี่แหละ
ใช
สนับสนุน่เพื่อให้มันเกิดจะวิจัยจะสนับสนุนทางอะไรก็แล้วแต่
ครับ
เนาะ
อืม
โอเคโอเคจริงๆเรื่องสิ่งแวดล้อมผมก็ฟังเร็วๆผมว่า
อืม
อ่านเร็วๆน่าสนใจนะเขาบอกว่าปีนี้ลดลง
ครับ
47%
47%
ใช่จริงมันร้อยอยู่แล้วนะประมาณ 16,000 ปีหนึ่งเนี่ยเหลือ
อืม อืม
8,500
อืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ยคือถ้ายิ่งหารเป็นตัวเลขออกมาต่องบรวมเนี่ยยิ่งตกใจ
อืม
0.3
อืม
ถ้าเป็นยุโรปเนี่ย 1.6
อืม
จีนเนี่ย 2.5 นะ
โอ้โห
ของเราเนี่ย 0.3
เออ
ดังนั้นเนี่ยไอ้มลพิษที่เราเจอเนี่ย
อืม
ก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะเราจัดสรรงบแบบนี้
ครับ
ถ้าไปดูงบฝุ่นเนี่ยยิ่งตกใจกว่าอีกฝุ่นที่เราบอกว่าหนักๆเนี่ย400
อืม
ล้าน <laughs> ผมแบบโอ้นี่คือปีหน้าก็เหมือนเดิมฮะมัน
อืม
คือถ้าคุณไม่คิดว่ามันคือปัญหาใหญ่จริงจังที่อยากจะแก้เนี่ย
อืม
มันก็จะมาสะท้อนในการจัดสรรงบแบบนี้แหละว่า
อืม
อ้าวก็อย่างนี้ไป
ครับ
แล้วก็เนี่ยทั้งเพราะว่าถ้าจะแก้จริงมันต้องใช้ทรัพยากรที่เยอะกว่านี้ทั้งไฟป่าทั้งเผาไร่แล้วก็ทั้ง
อืม
ตัว รถยนต์
อืม
อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยก็แบบคิดแล้วก็ได้แต่คิดว่าโอ้ปีหน้าไม่ใช่แค่ปีหน้าแหละจริงๆดูทรงจากการจัดสรรงบจนกว่าจะ
อืม
เขาเรียกว่าที่หัวหน้าพรรคบอกอะ
อืม
โพสต์ลุงตู่ คือต้องเป็นยุคหลังลุงตู่
<laughs>
ไม่ถึงจะจัดการในเรื่องปัญหาพวกนี้ได้
ครับ
ถ้ายังอยู่อย่างนี้ผมว่าดูจากจัดสรรงบนี้แล้ว
อืม
เหนื่อย
อืมคือหลังโควิดก็ไม่กลับมาหรอกตราบใดที่นายกที่ชื่อพลเอกประยุทธ์ลุงตู่ยังอยู่
ยัง ยังจัดสรรงบอย่างนี้อยู่
ครับ ก็เป็นสิ่งที่หัวหน้าพรรคได้อภิปรายจริงๆต้องบอกว่าตอนแรกตั้งใจให้หัวหน้าพรรคอภิปรายปิดท้าย
ครับ
นะแต่มันมีการสลับคิวอะไรในสภานิดหน่อยแต่สิ่งที่หัวหน้าพรรคได้พูดปิดท้ายเนี่ยก็คือการที่คุณจะจัดสรรงบแล้วก็นำพาประเทศไปข้างหน้าเนี่ยคุณต้องแบบรื้อและทำใหม่ทั้งหลังอะ
อ่าครับ
ใช่ไหม อย่างถ้าทุกท่านลองไปผมแนะนำให้ลองไปฟังหัวหน้าพรรคอภิปรายย้อนหลังนะเขามีการวาดบ้านนโยบายขึ้นมาใหม่
ครับ เขาเรียกบ้านนโยบาย
นโยบายของการจัดสรรบ้านงบประมาณ
บ้านงบประมาณบ้านงบประมาณ
อาเตอร์ลองแชร์นิดนึง
ครับจริงๆเขาแบ่งเป็นสี่ฐาน
ครับ
นะครับก็คือฐานแรกคือมองเป็นสวัสดิการ
อืม
นะครับทั้ง บำนาญ
อืม
ทั้งเด็ก
อืม
ทั้งการศึกษาทั้งสาธารณสุข
ครับ
ซึ่งจริงๆเราก็อภิปรายหมดนะว่าไอ้สวัสดิการเนี่ยมันถูกตัดยับเลยแหละ
อืม
แล้วก็มวงอันที่สองฐานที่สองคือสร้างงานสร้างอาชีพสร้างอนาคตอุตสาหกรรมใหม่ๆ
ครับ อืม
ครับ อันที่สามคือเรื่องกระจายอำนาจ
อืม
นะครับก็จริงก็มีอาจารย์เชษเขาก็พูดถึงประเด็นนี้นะว่า
อืม
ถ้าเราภาษีสรรพสามิตเนี่ยน้ำมันเนี่ยที่แต่ละจังหวัดใช้กันอยู่เนี่ยแบ่งกลับไปให้ท้องถิ่นเนี่ย
อืม อืม
ผมว่ามันก็แฟร์นะ
อืม
มันก็คือน้ำมันที่เขาใช้ในจังหวัดนั้นๆเพื่อเอาไปซ่อมถนนในจังหวัดนั้นๆ
อืม ครับ
เพราะว่าบางหลายท่านจะไม่ทราบว่านอกจากเราสร้างถนนเยอะแล้วเนี่ย
อืม
เรายังจะคือเน้นสร้างไม่เน้นซ่อม
เออ
คือท้องถิ่นเนี่ยถืองบเนี่ย ถือถนนเนี่ยเยอะมากคือถนนที่ท้องถิ่นถือแต่ไม่มีงบให้เขาซ่อม
อืม อืม
แต่ว่ามีแต่ไปสร้างใหม่ให้กับกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบท
อืม อืม
ก็คือเน้นสร้างไม่เน้นซ่อม
อืม
ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละเขาคนก็จะมาบ่นว่าในท้องถิ่นไม่ดูแล
อืม
เพราะว่าก็คุณไม่กระจายงบซ่อมมาคุณเอาแต่เอาห่วงงบไปสร้างอย่างเดียว
ไม่ให้งบเขา อืม ครับ
หรือสุดท้ายก็คือเป็นพลเมืองนำทหารคือมันก็หนีไม่พ้นแหละว่าถ้าเรายังอยากจะ
อืม
จัดสรรงบที่มันเป็น ประโยชน์ประชาชนมากกว่านี้
อืม
มันก็คือต้องเป็นรัฐบาลพลเรือนเท่านั้นถึงจะจัดสรรแบบนี้ได้
ครับ อืม
นะครับ ก็เป็นสี่อย่างสี่ฐาน
สี่ฐานครับซึ่งจริงๆมันมี3ชั้นนะ
ครับ
ชั้นแรกเนี่ย หัวหน้าพรรคได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของเราต้องทำ safety net ให้กับประชาชนคนไทยทุกคนก่อน
ครับ
เพราะว่าตราบใดที่ปากท้องเขายังไม่อิ่ม
ครับ
คุณอย่าไปคิดเลยว่าเขาจะไปคิดหัวสร้างสรรค์หรืออะไรอื่นๆได้ใช่ไหมก็คือเรื่องของสวัสดิการที่สสมดพูดอ่ะ
สร้างสรรค์อะไร ครับ
คุณต้องทำให้ได้ก่อนฐานแรกฐานที่2ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของพวกธุรกิจ SME
ครับ
ใช่ไหมพูดเกี่ยวกับพวกของธุรกิจของคนตัวเล็กตัวน้อย นะครับแล้วฐานข้างบนสุดค่อยไปพูดถึงเศรษฐกิจแห่งอนาคต อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คิดว่าถ้าเรามีผู้นำประเทศที่มีวิสัยทัศน์แบบนี้เราจะเห็นการจัดงบที่ดีกว่านี้
ครับ
นะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของธีมที่ว่าเรารอยุคหลังโควิดไม่พอคงต้องรอยุคหลังลุงตู่ นะครับ ก็ยังไงผมว่าตอนนี้เนื้อหา ค่อนข้างไล่เรียงมาครบถ้วนพอสมควรนะครับก็อย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่ช่วงต้น
ครับ
EP นี้ ว่าอยากให้ติดตามการทำงานของพวกเราต่อไปในชั้นกรรมาธิการวาระที่ 2นะครับซึ่งก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมกับเติ้ลก็จะหยิบยกประเด็นต่างๆเนี่ยไปดูว่ามันไปถูกขับเคลื่อนในห้องอนุกรรมาธิการไหนเราจะหยิบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย
ครับผม เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
การส่ง มาเล่าให้ฟัง จริงๆตอนเราทำงานกันมันมีการส่งต่อข้ามห้องนะเติ้ล
ครับ
นะก็เดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังใน EP ถัดๆไปนะครับ
ได้ครับ
ครับโอเคครับเติ้ลฝากทิ้งท้ายนิดนึงครับ
ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ฟังการเมืองเรื่องใกล้ตัวพอดแคสต์นะครับยังมีความเห็นอะไรก็ส่งกันเข้ามาได้ นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ถ้าอยากรู้ว่าทำไมการเมืองถึงเป็นเรื่องใกล้ตัวอย่าลืมมากดติดตามกด Subscribe เพื่อรับฟังรายการของพวกเราได้ที่
YouTube Apple Podcast Spotify หรือช่องทางอื่นๆที่ทุกท่านสะดวกอย่าง JOOX ก็ได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการติดตามการทำงานของพวกเราสองคนอย่างใกล้ชิดเพื่อทำให้การเมืองกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวมากขึ้น
ก็เข้าไปกดไลค์กดติดตามแฟนเพจของพวกเราได้ที่สสเท้งณัฐพงษ์เลืองบรรยาวุฒิและสสเติ้ลวรภพวิริยโรจน์
แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ